ตอนก่อนออฟไลน์ผมมีอยู่แค่ประมาณไม่กี่หมื่นนะผม อันนี้คือออฟไลน์ไปทั้งวันแล้วนะครับผมมีอยู่ล้านกว่าเซนนี่นะครับ เทพทู ดอท คอม เว็บซื้อบัตรเติมเงินออนไลน์ราคาพิเศษ ท่านผู้ชมสามารถเข้าเว็บผ่านลิงก์นี้ได้ คุณได้บัตร Kamonway ได้ค่าขนม สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ ผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับผมวันนี้นะฮะเราก็อยู่กันในเกม ro labyrinth นะครับผม ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นหน้าจอที่หลายๆคนน่าจะคุ้นเคยกันแล้วนะครับช่วงนี้นะครับ นั่นก็คือหน้าจอแสดงผลของการเก็บเลเวลออฟไลน์นั่นเองผม ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นแบบที่ไม่มีใครจ้างเลยนะครับผมก็หลายๆคนน่าจะติดปัญหานี้กันว่า เอ้ยทำไมบอทออฟไลน์แล้วมันไม่มีอะไร มันไม่ได้ของไม่ได้ อี เอ็กซ์ พี ไม่ได้อะไรเลยนะครับผมทำไมตอนแรกๆ เอ้ยมันได้นะผม แต่ตอนนี้มันไม่ได้แล้วนะผม มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันมีอะไรนะฮะ อ่ะก่อนอื่นเลยนะผมสำหรับใครที่เข้ามาดู Kamonway ครั้งแรกครับผมก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้ไม่พลาดนะครับผม เอาละครับต้องเท้าความก่อนว่าเกมเนี้ยที่มันบอกว่าบอทออฟไลน์จริงๆแล้วมันไม่ใช่การบอทออฟไลน์นะผม มันคือการเอาตัวเราที่ออฟไลน์แล้วเนี่ยไปให้คนอื่นจ้างนะครับผม ถามว่าเอ้ยระบบมันคุ้นๆหรือเปล่านะผม มันไม่คุ้นได้ไงผม มันคือระบบแชร์นั่นเองนะฮะ เนี่ย ไอตัวเนี้ยสี่ตัวของเราเนี่ยที่ไปเอาของคนอื่นมา มันก็คือคนอื่นก็ไปเอาตัวเราได้เหมือนกันนะผม อันเนี้ยคือเราไปเอาตัวคนอื่นมาที่เขาออฟไลน์นะผม เราก็แค่ไปยืมตัวเข้ามา เอ้ย มาช่วยเก็บเลเวลกับตัวเราหน่อยนะฮะ นี่แหละเขาก็จะมาตัวอย่างนี้นะครับผม อ่า แล้วของเนี่ยก็จะแชร์กันระหว่างเรากับเขานะครับ อ่า อันนี้แหละก็คือของที่เราได้ในหน้าเมื่อกี้นั่นแหละครับผม มันก็คือของที่คนอื่นน่ะเอาตัวเราไปแชร์นะผม แล้วเราก็ไปแบ่งของกับเขามานะครับผม มันไม่ใช่การบอทออฟไลน์แบบปิดทิ้งปุ๊บแล้วมันก็บอทของมันเองครับผม ไม่ใช่ครับผม มันต้องมีคนเอาตัวเราไปใช้นะครับ และเราก็ค่อยไปแชร์ของมาแบ่งกับเขานะครับผม ถ้าไม่มีคนเรียกตัวเราไปแชร์อย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้ของครับผม ไม่ว่าจะเปิดทิ้งไปนานเท่าไหร่นะผม แต่ถ้าไม่มีคนแบบเอ้ยเอาตัวเราไปแชร์เลยอ่ะ มันก็ไม่ได้ของอยู่ดีนะครับผมดังนั้นก็อันนี้แหละครับเป็นเหตุผลหนึ่งว่า เอ้ยทำไมเราออฟไลน์แล้วไม่ได้ของนะผม ทั้งที่มันควรจะได้นะฮะ อ่ะ ต่อมานะผม สาเหตุว่าทำไมเราไม่ได้ของจริงๆแล้วก็คือเขาไม่จ้างเรานะครับผม และทำไมเขาไม่จ้างเรานะผม เราไม่เก่งเหรอ ก็ไม่ใช่นะผม จริงๆแล้วมันอยู่ที่ค่า บี พี ของเรานั่นเองนะครับผม ถามว่า บี พี เกี่ยวอะไรนะครับผม ไปดูที่ระบบแชร์นะครับผม ปุ๊บ จะเห็นว่า Max Power บี พี หนึ่งหมื่นเก้าพัน อันนี้ของตัวผมนะนะครับผมถามว่าค่านี้มันคืออะไร ค่านี้คือค่าที่เราจะสามารถไปจ้างคนอื่นได้นะครับผม เช่น อ่ะเนี่ย ผมจะจ้างได้คนที่มี บี พี ไม่เกิน หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อย นะครับผม ซึ่งไอ้คนนี้ที่ผมเอามาเนี่ยมันก็คือ หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อย นะครับผม อ่ะ หรือคนอื่นก็ได้นะผม ก็เนี่ย หนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับ มี หมื่นหนึ่ง นะผม ก็คือต่ำกว่าเนี่ยได้หมดนะครับผม อันนี้แหละครับ เป็นค่าที่ ห้ามเกินนะครับผม สำหรับใครที่แบบ เอ้ยต้องการจะให้คนอื่นดึงตัวไปใช้นะผม ต้องมีค่า บี พี ของเราอ่ะ ต่ำกว่าค่านี้ของชาวบ้านเขานะผม เขาถึงจะดึงตัวเราไปแชร์ได้นะผม ซึ่งไอ้ค่า บี พี ตรงนี้ขนาดผมแบบเล่นทุกวันอัพทุกวันนะมันยังได้แค่ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะผมมีคนเยอะหน่อยก็เห็นประมาณสัก สองหมื่นสองพัน นะผมดังนั้นคนที่ใส่ของเต็มตัวแบบโอ้อัดครบอ่ะ สามหมื่น อย่างเงี้ยนะผมมันไม่มีคนจ้างอยู่แล้วครับผมเพราะค่า บี พี ในการจ้างของคนปกติทั่วไปเขาไม่ถึงกันนะครับผมถามว่าค่า บี พี ของคนปกติทั่วไปที่ผมเห็นกันอยู่เนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน ถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับผมเพราะไม่ค่อยมีใครมาอัพเลเวลตรงนี้กันนะครับผมหลายๆคนอาจจะงงว่าเอ๊ะไอ้นี่มันคืออะไรนะผม ไอ้เนี่ยมันคือการอัพค่า บี พี ตรงนี้ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผม อ่ะเช่นแบบนี้นะครับผมปุ๊บปุ๊บปุ๊บอัพไปให้มัน level up นะครับผมอันนี้คือกดมาถึงเลเวลห้าสิบแล้วอ่ะมันจะจ้างได้ บี พี หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับผมแต่คนทั่วไปเนี่ยเขาไม่ค่อยมากดตรงนี้กันนะผมเพราะเขาไม่รู้เรื่องระบบอ่า share service นะฮะว่าเอ้ย เขาจะเอาไอ้ตัวฟ้าๆเนี่ยมาอัพตรงนี้ทำไมนะผมหรือว่าจะเอาตัวชิปเนี่ยมาอัพตรงนี้ทำไมในเมื่อมันเอาไป craft ของได้นะผม ซึ่งหลายๆคนก็เลยจะกองกันอยู่ที่ประมาณ หมื่นสามหมื่นสี่พัน นะผมเราก็เลยต้อง ทำการถอดของกันนะผมเพื่อให้ บี พี มันลดลงจนคนอื่นมาจ้างนะฮะอันนั้นแหละครับผมก็เป็นสาเหตุว่าทำไมมันต้องมีการถอดของครับผมเพราะมัน ต้องการลด บี พี ลงนะครับเพราะคนส่วนใหญ่ไม่ยอมอัพค่านี้ขึ้นมาให้มันจ้างได้สูงขึ้นนั่นเองนะครับผมดังนั้นก็ช่วยแชร์คลิปนี้ออกไปนะผมให้ช่วยกันอัพ ค่า Max บี พี ตรงนี้นิดนึงนะผมไม่งั้นเนี่ยเราจะกองกันอยู่ที่ประมาณ หมื่นสามหมื่นสี่พัน แล้วไม่มีใครจ้างเรานะครับผมเราก็จะออฟไลน์กันโดยแบบเปล่าประโยชน์นะฮะ อ่าถามว่าเอ้ย อัพตรงนี้เนี่ยมันอัพยังไงครับผมก็จะมีสองอันนะผมก็คือมีอันนี้นะครับผมกับตัวชิปนะครับผมซึ่งไอ้ตัวฟ้าเนี่ยมันได้จากการสู้มอนนะครับผมก็เนี่ยฆ่ามอนใน map เนี่ยก็จะได้ตัวนี้เข้ามานะครับผมแล้วส่วนชิปเนี่ยชิปเนี่ยได้จากดัน Biolab นะฮะ Central Laboratory นะครับผมก็เป็นดันแลบนะครับผมก็จะได้ชิปประมาณสักยี่สิบกว่าอันนะฮะเอาไว้อัพค่า share service ตรงนี้นะครับผมเราก็กดไปเลยนะครับผมมีเท่าไหร่ก็กดไปเลยนะผมบอกเลยว่าเอาไป craft อ่ะมันไม่คุ้มเท่าการมาอัพอันนี้หรอกนะครับผมเพราะอันนี้แหละจะทำให้ตัวที่มาแชร์กับเรามันเก่งขึ้นนะผมก็ทนมอนได้ดีขึ้นนะครับไม่งั้นเนี่ยตัว หมื่นสี่พัน เนี่ยแต่ถ้าเรามาสักแบบพีระมิดเนี่ยโอ้โหมันเริ่มยืนไม่ไหวแล้วผมโดนมอนตบแปะเดียวก็แทบตายแล้วนะครับผมเรียกว่าเอาจ้างมาเสียเวลาเปล่านะผมถ้าไม่อัพค่านี้นะครับอ่าแล้วก็เนี่ยเห็นไหม คือจะมีการถอดของกันเกิดขึ้นนะผมเพราะ บี พี มันสูงมากเห็นว่านี่ขนาดแค่ใส่ธนูง่อยๆนะฮะ บอกเลยว่านี่คือธนูง่อยๆอันหนึ่งนะฮะมันยัง บี พี ตั้ง หมื่นเก้าพัน นะผมแสดงว่า บี พี ปกติเขาเนี่ยทะลุไปน่าจะประมาณ สามหมื่น แล้วนะครับ อ่าหรืออย่างเงี้ยอันนี้คือแบบคนปกตินะผมก็คือเลเวลน้อยนะผมใส่ของเต็มแล้วนะครับแต่ก็ยัง บี พี แค่ หมื่นแปดพัน นะครับผมอ่ายังไม่เปิดข้อมูลตัวละครเนี่ยอันเนี้ยให้ต้องสงสัยไว้ครับผมว่ามันถอดของมาแล้วกากด้วยนะครับอันนี้ก็แล้วแต่นะฮะว่าแบบเอ้ยเราจะเตะหรือเปล่านะผมแต่ถ้าปกติเนี่ยถ้าใครปิดของเนี่ยผมเตะหมดนะครับผมก็ไม่เอาไว้นะผมถือว่าเราไม่บริสุทธิ์ใจต่อกันนะครับอ่ะมาถึงวิธีการลดค่า บี พี ของเราเพื่อให้คนอื่นดึงไปแชร์กันดีกว่านะครับผมอ่ะของผมเนี่ย บี พี สองหมื่น ใช่ไหม สองหมื่นสี่พัน อย่างเงี้ยผมมันหาคนที่จะดึงตัวผมไปแชร์ได้ค่อนข้างยากแล้วนะครับผม มันก็มีท่าง่ายๆอยู่นะผมในการลดค่า บี พี นะผมแน่นอนว่าเริ่มต้นกันด้วยการถอดของนะผมแต่แนะนำว่าให้ถอดเหลืออาวุธนะฮะเหลืออาวุธเอาไว้นะครับผมไม่งั้นเนี่ยมันตีมอนไม่ค่อยตายนะครับ คืออย่างน้อยอ่ะเขาเอาตัวเราไปอ่ะเขาก็จะเอาตัวเราไปตีมอนให้มันตายอย่างน้อยๆก็แบบแรกๆอ่ะนะผม ขอแค่แบบแรกๆตายก็ถือว่าโอเคแล้วอ่ะเอาไว้เก็บพวกขยะพวกฟาร์มของทำ craft อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเขาไม่ได้เอาเราเอาเราไปตีบอส เอ็ม วี พี ช่วงด่านหลังๆกันหรอกนะครับอย่างมากก็ไปทน damage สักสองทีนะฮะ บี พี ผมก็เหลือ หมื่นหกพัน แล้วนะครับผมถอดของออกหมดนะฮะ แล้ว ตรงนี้นะผม กดตรง พี วี พี นะครับตรง Duel นะฮะพันธมิตร พี วี พี นะครับปุ๊บถอดออกด้วยนะครับผมมันจะลด บี พี เราได้อีกพอสมควรเลยนะครับผมอ่ะอันนี้ หนึ่งหมื่นสี่พัน แล้วนะผมจากเมื่อกี้ สองหมื่นสี่พัน นะผมเหลือแค่ หนึ่งหมื่นสี่พัน แล้วนะฮะตรงนี้ก็ถือว่าค่อนข้างใกล้เคียงกับ บี พี ของคนทั่วไปแล้วในตอนนี้นะครับผมอ่ะถามว่าเอ้ยเรายังลดอะไรได้ไปอีกบ้างนะผมลดนี่ครับผมถอด skill ออกนะครับผม แนะนำว่าช่วยเหลือ skill หมู่ไว้ด้วยนะครับผม skill อื่นๆไม่ว่าเลยผมช่วยเหลือ skill หมู่ไว้ด้วยนะผมเหลืออาวุธเหลือ skill หมู่ไว้ด้วยนะครับอย่างน้อยๆอ่ะให้มันได้มีประโยชน์บ้างนะผมไม่ใช่แบบเอาไปเป็นแบบกระสอบทรายแล้วสองแปะตายตีมอนก็ไม่ตายอะไรอย่างเงี้ยนะครับคนเขาก็ไม่จ้างนะผม อ่ะอย่างผมเนี่ยเหลือ บี พี หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย เนี่ยแต่มี skill หมู่คือ Rolling Cutter กับเหลืออาวุธไว้อย่างเงี้ยนะผมก็อ่ะก็ถือว่ามีคนจ้างครับผมบอกเลยว่ามีคนจ้างทั้งวันนะครับผมเนี่ยเงินผมเนี่ยล้านเซนนี่นะผมตอนก่อนออฟไลน์ผมมีอยู่แค่ประมาณไม่กี่หมื่นนะผมอันนี้คือออฟไลน์ไปทั้งวันแล้วนะครับผมมีอยู่ล้านกว่าเซนนี่นะครับคุ้มๆเลยนะครับ บี พี เฉลี่ยเนี่ยครับผมอย่างที่บอกไปว่า หนึ่งหมื่นสามพัน ถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน นะผมเป็นช่วง rate ที่คนทั่วไปเขายังไม่อัพกันนะผมก็ช่วยอัพค่า share service ขึ้นมาด้วยนะครับผมเพื่อสังคมที่ดีขึ้นนะฮะทำไมบางคนแบบเอ้ยถอดนู่นถอดนี่แล้วยังไม่พอนะผมทำไมของผมต่ำจังนะผมก็ที่มันต่ำก็เพราะว่าผมเพิ่ง re status มานะผมเพิ่งจุติมาใหม่ๆเลย อ๋อ status เป็นหนึ่งนะครับ มันก็เลยต่ำนะผมดู status point ผมดองไว้ตั้งสามร้อยนะฮะถ้าผมอัพขึ้นมานี่ทะลุ หมื่นแปดพัน แน่นอนอะนะครับ อ่าแต่ของผม status หนึ่งมันก็เพียงพอต่อการเอาไปแบบเก็บเลเวล map เลยเอาไปฟาร์มของ map แรกๆแล้วไงนะครับผมเนี่ยใครที่ยืมตัวผมไปเนี่ยอย่างน้อยๆอ่ะมันก็ฟาร์มตัวหนูได้แล้ววะนะครับเพราะ Rolling Cutter map หนูทีเดียวตายนะครับ มันก็จึงถือว่าโอเคแหละนะฮะ เราก็ยอมดองสักนิดนึงนะผมเผื่อแบบจังหวะที่ต้องการเงินต้องการฟาร์มของอะไรเงี้ยครับผมก็ดองไว้สักวันสองวันนะฮะเอาไว้เดี๋ยวแบบเอ้ยมีเงินพอสมควรแล้วค่อยๆอ่ะกลับมาอัพ status แล้วก็ไปต่อนะครับผมก็ถือว่าเป็นช่วงพักเบรกนะฮะโอเคครับก็น่าจะเข้าใจคร่าวๆแล้วเนาะสำหรับระบบ share service นะครับผมว่าทำไมเอ้ยเราออฟไลน์แล้วไม่มีคนจ้างเรานะผมก็เพราะว่า บี พี เราสูงเกินไปไงนะครับวิธีลด บี พี ก็คือการถอดของครับผมแต่ควรเหลืออาวุธเหลือ skill หมู่ไว้นะครับตัวพันธมิตร พี วี พี ก็ถอดออกไปก่อนนะครับผมอ่าแล้วก็ช่วยแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะผมให้ไปอัพค่า share service กันด้วยนะครับผมหลายๆคนชอบเอาไป craft ตัวเนี่ยครับผม Lab Data เนี่ยซึ่งมันไม่ค่อยมีอะไรหรอกผมของมันก็ไม่ได้ดีอะไรนะครับผมดังนั้นก็ช่วยกันอัพ แชร์สวิตให้เยอะๆด้วยละกันนะผมเพื่อสังคมที่ดีขึ้นเราจะได้ได้ของกันทุกคนนะครับผมโอเคครับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะผมก็อย่าลืมกด Subscribe YouTube Kamonway ด้วยนะครับเวลาคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับไหนๆก็มีคนจ้างไว้แล้วทั้งวันนะผมก็เดี๋ยวขิงซะหน่อยนะฮะนี่ครับผมใบไม้ สองพัน ใบในวันนี้นะครับผม craft ได้สิบกล่องนะฮะ Mid Equipment สิบ กล่องครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่า Mid Equipment เนี่ยจะได้อะไรดีๆกันบ้างนะครับกดมาสิครับทีเดียวสิบกล่องเลยนะฮะ ปุ๊บเข้าไปนะครับผมปึ๊บ สนิทนะฮะสามดาวล้วนๆนะครับผมสามดาวสองดาวล้วนๆนะฮะ แหมสงสัยดวงไม่ดีนะผมเดี๋ยวย่อยทิ้งซะนะครับได้มาแปดสิบเอ็ด Stardust นะฮะโอเคอยู่นะครับผมก็ของฟรีนะผมคนอื่นเขาพาเราไปเก็บเวลนะฮะนั่นแหละครับผมลด บี พี ซะนะครับผมและเอาอาวุธกับ skill หมู่ไว้นะครับผมเขาจะพาเราไปฟาร์มทั้งวันนะครับ